เราจะมาติดเกาะที่ Treehouse Villa 3 วัน 2 คืน มีคนจอง private dinner เอาไว้นะคะ น่ารัก
Accelerator.
โอ้ตรงนู้นน้ำเขียวน้ำฟ้าเลยอะคลื่นมันแรงอะ
พรุ่งนี้ใสกว่าครับ
พรุ่งนี้ใสกว่า เอางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ สวัสดีชาวโลก ฝนตก ตรงนี้ฟ้าปิดหมดเลยนะ เศร้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนตี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ ทริปนี้เนี่ยเราไปกันยาวๆหลายวัน เรียกว่าไปติดเกาะกันเต็มๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วไม่มีคนเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินข้างในกันค่ะ ตั้งแต่โควิดอ่ะคือไม่ได้มาสนามบินเลย คนน้อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ท่าเรือยอชเฮเว่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Treehouse Villa กัน อยู่ที่เกาะยาว ต้องนั่งเรือข้ามไปนะคะ และนี่ก็คือผู้ร่วมทริปของเราค่ะ พี่แป้งค่ะ ตั๊กค่ะ และก็พี่ตี้ อันนี้ทุกทริปออกกล้องบ้างไม่ออกกล้องบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาเช็คอินนะคะ ขอบคุณค่ะ เราพาขึ้นไปดูห้องนอนกันบ้างนะคะ น่ารักอ่ะ สวยเหมือนในรูปนะคะมีโซฟา มีโต๊ะทำงาน ก็จะสามารถดูวิวไปได้ด้วย แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำตรงนี้อ่างล้างหน้า ห้องเราจองมา 2 คืนนะคะ 12,000 บวกบวก มีสปาให้ 60 นาทีสำหรับ 2 คน ทริปไปเกาะนะคะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกระหว่างอาหารกลางวันหรือว่าอาหารเย็นสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ เราจองมาแบบรวมเรือแล้วก็รวมรถไปรับที่สนามบินด้วย จะมีฟรีโยคะด้วยนะคะ ลืมบอกไป เดี๋ยวพักผ่อนแล้วเดี๋ยวไปโยคะกันค่ะ
เพื่อน ชิบหายละ
พี่คะ
พี่มีตะกรวดอ่ะ แกต้องไปวิ่งไปดักทางนู้นถ่าย
ไม่กล้าเดินเข้าไปกลัวมันลงน้ำของหนูแล้วหนูจะไม่กล้าลงน้ำไม่ลงน้ำนะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปเดินเล่นที่ชายหาดแล้วก็จะไปโยคะกันค่ะไปเร็ว เอาไปผิดทาง นู้นเขาถ่ายรูปกันแล้วอะแปลว่าสวยแน่ๆเลย นี่ก็จะเป็น meeting point นะคะ แล้วก็เป็น activity center ด้วย ใครที่อยากจะทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัก painting ผ้าบาติกนะคะ หรือว่าการดำน้ำสามารถมาจองได้ตรงนี้นะคะ เราพักอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วเราก็เดินเลียบหาดมา จะมาโยคะกันนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว เข้าไปข้างในกัน โยคะดีมาก บรรยากาศดีมาก ไปกินข้าวกันหลังจากโยคะ มีคนจองดินเนอร์แบบ private dinner เอาไว้นะคะ ริมทะเล น่ารัก อันนู้นอะ Treehouse Villa ตรงเนี้ยพื้นที่ที่เรายืนอะคือ Paradise ซึ่งอยู่ติดกัน เดี๋ยวเราจะกินอาหารที่ร้านนี้นะคะ ซึ่งก็อยู่ในโซนของ Paradise เหมือนกัน
อาหารไทยมาแล้ว อาหารไทยก็อยากกิน
แกงเหลืองนะครับ
อุ้ยอันนี้น่ากิน
แกงส้ม ใบเหลียงผัดไข่
โอเค แต่ portion ก็เล็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะเพิ่ม
ก็ ยำ
เอาเลยค่ะ
มะม่วงปลาชิงช่าง
ชิงช้าง
โอ้นี่คือของใต้
ชิงช่าง ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ หลังจากที่กินอาหารเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากเลย ใครที่มา Treehouse Villa นะคะ แนะนำว่าให้เดินไปกินที่ Paradise Resort ซึ่งเดินไปนิดเดียวเอง มีอาหารไทย มีอาหารฝรั่ง รสชาติโอเคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็โอเค จริงๆเขาเป็นในเครือเดียวกับของ Treehouse Villa เนี่ยแหละ ถ้าไม่ได้ถือตังไปบอกเลขห้องได้นะคะ ค่อยเช็คบิลรวมกันกับค่าโรงแรมทีเดียวเลย อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขามากางมุ้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าลาค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นไปขึ้นเรือแล้วก็ไปเที่ยวเกาะกันนะคะ จองเรือไว้ก็จะเป็นเรือหางยาวแบบมีร่มแหละ 4 คน 4,000 บาท 4 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรมของพรุ่งนี้เราจะมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นั่งชิลแล้วเดี๋ยวไปนอนแหละ Good night ค่ะ Morning นะคะกำลังจะเดินไปกินข้าวที่ล็อบบี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปออกเรือกัน อย่างที่บอกว่าเราจองเรือแบบ private ไว้นะคะสำหรับ 4 คนเหมาเลย 4,000 บาท ตอนนี้ชุดว่ายน้ำพร้อมแต่งตัวพร้อมนะคะ ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ ดีใจอะได้นั่งเรือหางยาว จริงๆอยากไปพีพีนะคะ แต่ว่ามันไกลก็เลยไปแค่เกาะใกล้ๆ เดี๋ยวดูว่าวิวเรือหางยาวกับเกาะที่เราไปเนี่ยมันจะเข้ากันไหมเนาะ
Funk Accelerator.
ถึงเกาะห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรือกำลังจะจอดที่โป๊ะนะคะนี่ ทุกคนจะต้องเสียค่าเข้าอุทยานคนละ 60 บาทนะคะ แต่ว่าเสีย 60 บาทแล้วก็เก็บบัตรไว้จะเข้าอุทยานรอบๆนี้ได้เลยนะคะ คลื่นมันแรงอ่ะ ตรงนี้คือแบบสุด โอ้ตรงนู้นน้ำเขียวน้ำฟ้าเลยอ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีคนมาดำน้ำเต็มเลย ช่วงนี้มันหน้าฝนนะ ก็จะมีกิ่งไม้ฝนตกแล้วมันก็ชะลงมา เดี๋ยวก็จะมีคนมาเก็บนะคะ เก็บขยะไป เดี๋ยวตอนนี้จะลงไปดำน้ำเล่นกันแป๊บๆ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเรือกลับไปที่เกาะอื่นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปขึ้นเรือแล้วก็ไปต่อดีกว่าค่ะ ฝนตก โคลงเพลงสุด โอ้โห ให้ดู โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรือกำลังจะผ่านช่องแคบนะคะของลากูน
ตรงนี้ก็คือเกาะห้อง
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณลากูนนะคะ มันจะมีทางเข้าแค่ทางเดียว แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปในนี้ ไม่มีคนเลยสักคน
หนึ่งสองสามชี้ชี้กางแขนกางแขน
เดี๋ยวเราจะออกทางนู้นนะ เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนู้น โหตรงนี้คือฝนตกแบบ กระหน่ำ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดดำน้ำนะคะ ซึ่งช่วงนี้หน้าฝนน้ำมันก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่
พรุ่งนี้ใสกว่าครับ
พรุ่งนี้ใสกว่า เอางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ สวัสดีชาวโลก แล้วนี้เราจะใส่ไงอ่ะ มันไม่สามารถใส่ตรงจมูกได้
ได้แล้วเหรอ โดนเลย
โอเค ไม่เห็นอะไร
เข้ามาด้านใน
ไปตรงนู้นน่ะปะการังอยู่ตรงนู้น
ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อ
นี่เราไปไหนต่อ
ไปแวะเกาะ เราต้องหนีฝนเพราะว่าฝนมันไล่เรามาทุกทีทุกทีแล้ว ตรงนี้ฟ้าปิดหมดเลยนะคะ คลื่นแรงลมแรง คุณลุงก็เลยมา <laughs> ยืนกันผ้าใบให้เรานะ เศร้ากะว่าจะมาดำน้ำพายเรือ 1 2 3 4 5 6 7 8 หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้คือทริคของการนั่ง buggy ที่นี่
เที่ยวมาเจอฝน
โอ้
เจอเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวตอนที่ขึ้นเนินอ่ะ มันคือจะไหล กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ พร้อมกับนี่ ฝนตก แง รู้สึกได้ว่าน้ำมันเริ่มมีไออุ่นขึ้นมาเพราะเราน่าจะเปิดน้ำร้อนจนเกินไป ว้ายร้อน โอ้ my god โอ้ยสบายมากเลยอ่ะ สบายมากเลยอ่ะ นี่คือหน้าที่แต่งตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปดำน้ำมาแล้วด้วย ก็ยังได้อยู่นะ สั่ง room service มาที่ห้องเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง งาน production ก็มาดูนะคะว่านางมาถ่ายอะไร นี่คืออาหารว่างใช่ไหม แววผอมไม่มีเลยอะ กินข้าวเสร็จก็มานอนฟังเสียงฝน แต่ว่าอากาศเย็นเลยอะตอนนี้เราก็เลยทำกาแฟกินเอง คนนี้เขามีช่องของตัวเองนะ ชื่อช่องอะไรคะ ตอนนี้ นั่งชิลๆอีกสักประมาณ 15 นาที 20 นาที เราจะไปสปากันตอนประมาณ 6:30 นะคะ ซึ่งรวมอยู่ในแพ็กเกจของโรงแรมด้วย Serenity Spa ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสปา แต่ว่าอาการแดงของแขนที่เบิร์นนั้นแดงมาก แล้วก็โดนตัวอะไรกัดไม่รู้ น่าจะเป็นยุง นี่น่ารักไหม เหมือนผู้ป่วยเหมือนกันนะ ที่เราไปนวดสปาเมื่อกี้ดีมาก นวดแบบโดนทุกจุดสบายมาก รู้สึกว่าจริงๆควรจะนวดสัก2 ชั่วโมงอาจจะดี แต่ตอนนี้กินข้าวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องอาหารแล้ว
เหมือนฉันไม่ได้บอกฉันอิ่ม
อันนั้นบอกเลยว่า snack
ถูกต้องไม่อิ่มเลย
อันนี้คืออะไรหรอ เนื้ออะไร
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ก็จะมียำมะม่วงใส่ปลาชิงช้างนะคะ เป็นใบเหลียงผัดไข่ กุ้งผัดสับปะรด ไก่ทอดเกาะยาว แล้วก็แกงส้มปลากระพง
เขาปลูกเองค่ะ แต่แกงเหลืองแบบใต้เนาะ อร่อยเหมือนเมื่อวาน ร้านเดียวกัน กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ไปนั่งที่บาร์ที่ Paradise มา บรรยากาศชิลเลย แล้วก็บาร์แบบมินิมอลน่ารักมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบไปนอนเพราะพรุ่งนี้มีสิ่งที่อยากทำเยอะมาก แล้วเราก็จะต้อง check out แบบเช้ามาก เดี๋ยวจะไม่ทันซะก่อน เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นมาเดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปเดี๋ยวจะไปห้องนู้นเขาเตรียมเซตแบบมุมถ่ายรูปสวยๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพายเรือด้วย ตอนนี้แต่งตัวพร้อมแล้ว เช้านี้ถ่ายรูปแบบรัวๆนะคะ ทั้งที่ระเบียง ทั้งถ่ายโดรนนะคะ ที่สระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นเรือไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ตอนนี้9โมงแล้วแดดร้อนมากแน่ๆ จะไปเล่นเรือมากินอาหารเช้าเฉย เพราะว่าน้ำมันลง สรุปว่าก็ไม่ได้เล่นเรือนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเวลามันไม่ทันจริงๆ แล้วแดดก็ร้อนมาก ส่วนตัวตอนนี้ตัวไหม้แล้วด้วยก็ควรจะพอ เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นเรือกลับกันแล้วนะคะ ใครมาที่ภูเก็ตหรือว่ามาที่พังงา ก็มาพักที่ Treehouse Villa ได้ จะบอกว่าพนักงานบริการดี มีอาหารอร่อย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แพนตี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เรือรอเราอยู่คนเดียวตอนเนี้ย